อย่าเพิ่งนะโอ้โหแม่งไม่เป็นเลยอ่ะไม่เคยเป็นขอโทษทีอ่ะพร้อมแล้วเอามา
สวัสดีครับประจัญบาน
สวัสดีครับพี่
เป็นไงมั่งไฟนี้
อึดอัดนิดหน่อยครับมาชกไฟแรกของวันครับ
อ่ะ คือเราเป็นครั้งแรกที่เรามาชกในรายการวันเลย
ใช่ครับผม
อืมไฟล่าสุดที่เราต่อยนี่ประมาณ
เมื่อเดือนก่อนครับสิบแปด
อ๋อ
เดือนที่แล้วครับ
เมื่อเดือนก่อนเป็นไงผลเป็นไงครับ
ชนะน็อกยกสองครับ
เหรอชนะด้วยศอกแบบนี้ป่ะฮะ
เตะขาครับ
เอาเตะขาแล้วไฟนี้นี่พอมาประกบเจอกับทวนนี่เป็นไงครับเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต่อยกันมาสองครั้งครับ
ครับ
แพ้เขาหนหนึ่งแล้วก็เสมอหนหนึ่งครับ
อืม
ก็ไฟนี้เป็นครั้งแรก
แล้วก็มาแก้มือที่วัน
อ๋อแค่มือด้วย
ที่เราชนะเขา
ครับผม
เป็นไงก่อนก่อนก่อนชกวิตกกังวลหนักใจอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่ครับ ไม่ตกไม่ตกใจมากเพราะเคยชกกันมาแล้วครับ รู้รู้ใจกันอยู่ครับ
อือฮึอือฮึเขาอาวุธหนักไหม
หนักครับ หนักอยู่ครับ หมัดหนักอยู่ครับ
ซึ่งเราอย่างว่านะปะทะมาสองหนแล้วก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ
ช่วยบอกช็อตหรือจังหวะที่เราน็อกนี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นจังหวะที่เขาพลาดตรงไหน
ช่วงเขามาต่อยผมดักฟัน
เหรอคือเขาจะเข้ามา
ครับ ผมเห็นแล้ว
อืมแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราโดนก่อนด้วยนะ
โดนก่อนครับ
แล้วรู้สึกเป็นไงตอนนั้น
เมาครับ
เมาเลยใช่ไหมเออเพราะว่าออดบอกอาการไม่ดีแล้ว
เราไม่เคยโดนหมัดแบบนี้ครับ มึนๆครับ
มึนๆแล้วตั้งใจมาสอกสวนเลยป่ะเนี่ย
ตั้งใจแน่นอนครับ
ตั้งใจตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เริ่มชกวันไฟเนี่ยนะครับ ต้องต้องเอาศอกให้ได้ครับ
เราก็ ต้องสอกเลยนะ
ต้องฟ้าโบนัสครับ
โอ้แสดงว่าสมหวังเลย
สมหวังครับ
อ่า
แล้วอาการบาดเจ็บเราเป็นตรงไหนบ้างครับ
เจ็บแขนช่วงศอกเขาครับ
นี่เจ็บเพราะว่า
ศอกเขาจนเจ็บเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
ซ้นเลยครับ
ซ้อนเลยศอกซ้อน
ซ้นเลยครับ ศอกซ้ายศอกขวาซ้นหมดเลยครับ
โอ้โห
ไม่ไม่ถึงหักไม่ถึงอะไรนะแค่
ศอก
ครับ
แค่เคล็ดแค่ซนเฉยๆนะครับ
บวมๆหน่อยครับ ครับ
อืม
แหมแล้วเราตั้งความหวังกับรายการวันต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ
ก็แล้วแต่บอสเลยครับ ผมตั้งใจมาชกวันที่สุดครับ
อืม
เหรอตั้งใจเลยนะ
ครับ ตั้งใจแน่นอนครับ
น้ำหนักที่เราชกดีที่สุดในรายการวันคิดว่าถ้าวันจัดเราชกน้ำหนักเนี้ยจะจะ work มาก
เสียเปรียบครับเสียเปรียบครับ
อืม
ผมร้อยสามสามใช่ไหมครับ
เหรอ
มาร้อยสามห้าผมก็
อ๋อ
ใหญ่ครับ
อ๋อเหรอ
มาต่อยอ๋อเราก็ต้องแบกเขา
แต่พอดีพี่ทวนเขาต่อยแค่ร้อยสามสิบสามเอ็ดครับ
อืม
อืม
อันนี้บีบขึ้นมาร้อยสามห้าก็น้ำหนักเราเลยพอดีครับ
อ๋อ
แต่ถ้าชกกับตัวอื่นก็ใหญ่ครับ
อืม
เหรออ่า
อืม ก็คือเราเราอยากชกสักประมาณร้อยสามสามเนาะ
ลำบาก
ใช่ครับ
ร้อยสามสามกำลังดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นในพิกัดในวันเนี่ยเรารู้ใช่ไหมมันมันจะเป็นรุ่นร้อยยี่ห้าแล้วก็ร้อยสามสามเลยเอ้ยร้อยร้อยยี่ห้าร้อยสามห้าเลย
ครับร้อยสามห้า ครับ
ก็เป็นผลงานที่หลายๆคนประทับใจนะฮะแล้วเราก็ได้โบนัสด้วย
ครับผม ได้ดีใจมากเลยครับ
ก็ต้อง
อ่าได้เลย
ครับก็ต้องแสดงความยินดีกับเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
โอเคอ่ะ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับก็ฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่ด้วยครับ
ก็ฝากชาวชลบุรีและภาคตะวันออกภาค ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ผมมารายการวันผมต้องตั้งใจครับ พอบอสให้เรามาชก เราต้องตั้งใจชกที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
ผมขอผมขอถามนิดนึงครับ
โอเค
ปีที่แล้วเหมือนบอกว่าจะเลิกมวยอะไรครับ ถึงแบบให้ทำกลับมาชกมวย
ก็ มันเป็นช่วงโควิด ผมหยุดไปแล้วคราวนี้อืด น้ำหนักขึ้นไปที่เจ็ดสิบโล แล้วลงมาต่อยอืด แพ้เขาบ่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แพ้บ่อย แพ้บ่อยแล้วก็ท้อจนแบบไม่อยากต่อยแล้วครับ แล้วพอมาได้ยินว่ามีวันขึ้นมา ผมเลยตั้งใจขึ้นมาแล้ว
จุดเปลี่ยนนี่ก็คือวันเลย
ใช่ครับ
อืมแล้ว
อยากกลับมาชกครับ
เออหวังมานานแค่ไหนครับกว่าจะกลับมาชกวันว่าจะมาชกวัน
ผมเห็นเขามาชกกันไฟแรกผมอยากมาก อยากมามากที่สุดเลยครับ
แล้วคิดว่าสภาพร่างกายเราไหวไหม
ไหวครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
กำลังเข้ายี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดก็ไม่เยอะนะ
ครับ
อืมต่อจากนี้ก็คืออยากชกวันต่อ
อยากมาชกวันครับ ตลอดตลอดเลยครับ
พูดถึงเรื่องเรื่องนวมเล็กหน่อยแตกต่างจากนวมใหญ่ยังไงบ้าง
โอ้โหแตกต่างมากเลยครับพี่ ไม่ เจ็บขนาดนี้เลยครับ ต่อยมวยมาไม่เคยเจ็บอย่างนี้เลยครับ ปกติต่อยนวมใหญ่มันไม่ค่อยเจ็บครับ แต่มันเหนื่อยครับแต่
อย่างอย่างทวนเนี่ยเราต่อยกับเขามาสองครั้งใช่ไหม
ครับ
กับครั้งนี้ที่เขาใส่สี่ออนเนี่ยเป็นไงต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะมากเลยครับพี่
ฮะเยอะมากเลยเหรอ
ปกตินวมใหญ่ผม หลบได้แล้วนี่นวมเล็กหลบไม่ได้เลยครับ
อ๋อมันทั้งหนักทั้งคือเราว่าพูดง่ายๆคือออกอาวุธเนี่ยมันก็ไวขึ้นด้วย
เขาไวขึ้นเลยครับ
อ๋อเหรอ อันนี้เกี่ยว
มา มา มาจังหวะไหนผมมาตั้งตัวไม่ทันเลยครับ
อืมอันนี้พี่ขอถามตรงๆเลยนะเอาจริงนะตอนนี้เราเหมือนเหมือนหุ่นไม่ค่อย firm เท่าไหร่คิดว่า
ใช่ครับพี่ หุ่น
คิดว่ามันจะรีดอะไรได้ไหมฮะ
ปกติผมต่อยร้อยสามสามสามครับ รีดลงได้แน่นอนครับ
ครับ อ๋อรีดลงได้
แต่ตอนนี้มันปล่อยมาร้อยสามห้าก็ มันก็จะอ้วนๆนะครับ
อืมช่วงที่เราพีคที่สุดนี้สักสักกี่ปีผ่านมาแล้ว
อุ้ย สี่ห้าปีก่อนครับ ประมาณร้อยสิบแปดสิบเก้า
ร้อยสิบแปดสิบเก้า ในช่วงเป็นแชมป์ลุมพินีนี่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองก็คือหลังจากเป็นแชมป์ลุมพินีเราก็เราก็ยังดีขึ้นนะนะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ดีมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาแผ่วตอนช่วงโควิดครับ
อืม ครับ
แล้วก็เละไปแล้ว
โอเค มีถามนะอ่ะฝากทิ้งท้ายหนะครับ ฝากแฟน
ก็ ฝากแฟนๆครับ ที่มาชมที่วันผม ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณน้องๆ เพื่อนๆ ที่มา เชียร์ผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ